รบธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย เคารพธงชาติ ลงชื่อถูกต้อง
นะไฟไหม้บ้าน ทางท่านปวรยุทธ์ ก็ได้แจ้งข่าวสารไปที่ท่านนายกวิเชียร ท่านนายกวิเชียรก็ได้สั่งการภายใน อบจเนี่ยหาวิธีการช่วยเหลือ ก็เกิดบอกบุญร่วมกันนะครับ มา เพื่อจะช่วยบรรเทานะครับบรรเทาความเดือดร้อน
ห้าจุดหนึ่งแปด คูณสิบยกกำลังห้าตารางกิโลเมตร เมื่อวันที่หนึ่งมกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สถาบันวิจัยประชากร และสังคมของมหาวิทยาลัยมหิดล รายงานว่าประเทศไทยมีประชากรทั้งสิ้น หกสิบสามจุดห้าหนึ่งสี่ ล้านคน จงหาว่าโดยเฉลี่ยแล้ว มีประชากรประมาณกี่คนต่อหนึ่งพื้นที่ตารางกิโลเมตรนะคะ นักเรียนเห็นวิธีทำหรือยังลูก อ่า นี่เป็นการเขียนในรูปของสัญญากรวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็หารกันออกมา ก็จะได้ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน มีใครไม่เข้าใจบ้างคะ สงสัยอยากถามบ้าง แสดงว่า เข้าใจทุกคนแล้ว ดังนั้นครูให้นักเรียนทำการบ้านหน้าห้าแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ข้อหนึ่งใหญ่ มีทั้งหมด สิบสอง ข้อ นะคะ อ้าว หัวหน้าบอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อ่า ไปพักได้
ว่าใจมีกัน
คณะหยังคณะหยัง
ใจอยู่
อาจารย์มาว่ะ
มึงดูขนาดพูดมาที่นี้ยังไม่ไหว
เขาเสียตั้งใจให้มันไหว
อ๋อเกี่ยวกับเอามือมา ไปกลับบ้าน เฮ้ยกูสงสัยว่ะมึงบอกอย่างกับพี่นะ กูไม่หรอกกูแค่บอกว่าเฮาต้องเริ่มจากตัวเฮาก่อน เฮาต้องเห็นให้มันเป็นตัวอย่าง แล้วมึงจะตามกูบ่ เฮ็ดก็เฮ็ดวะ
โอ้ยเด็กหน่อยไปเลยไม่ต้อง อาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีลูกเอาละโอ้ยสวัสดีเลย อ่าเยี่ยมมากเยี่ยมมากนักเรียน ไปไปตามมาตามมา
เบิ่งก็สู
ให้ผมช่วยถือของไหมครับ
ซุ่มนั่นแอบแอบ
หิวอ่ะ
หิว
กระเดะเนาะ
อืม
โอ้ยแม่
หนอซุ่มมันหยา
ไม่กินแห้ง
เออ
อยากจะโค้งเลยนะ
แอบแสดง
ตบเสียจังไหนล่ะยามหิวจังหวัดกันน่ะ
อาหารเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญของสิ่งมีชีวิตโดยเฉพาะมนุษย์ ซึ่งไม่สามารถสังเคราะห์หรือสร้างพลังงานเองได้ จำเป็นต้องรับประทานอาหารเพื่อนำไปใช้สร้างเป็นพลังงาน อาหารแต่ละชนิดจะให้พลังงานแก่ร่างกาย ปริมาณแตกต่างกัน ดังนั้นการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และเพียงพอกับความต้องการ จะช่วยให้การดำรงชีวิตดำเนินต่อไปได้ แต่หากเลือกรับประทานสิ่งที่เป็นอันตรายเข้าสู่ร่างกาย เช่นสารสิ่งเสพติดก็จะเป็นอันตรายต่อทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิต นะครับ อ้าว ไหนพวกเราลองบอกครูมาซิว่าสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตมีอะไรบ้าง สุดารัตน์
ค่ะอาจารย์
ไหนลองบอกมาซิว่าอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตมีอะไรบ้างครับ
มีข้าวแล้วก็แป้งค่ะ
แล้วอะไรอีกที่มันหวานๆอ่ะ
น้ำตาลค่ะ
อ่าดีมากครับเชิญนั่ง เอาความดี
ค่ะอาจารย์
ไหนลองบอกครูซิว่า อาหารอะไรที่ให้สารอาหารประเภทวิตามิน
ผักผลไม้ค่ะ
เก่งมากนั่งลง สำหรับอาหารนะครับอาหารอาหารที่
อาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับฟิสิกส์ สวัสดีครับให้ผมช่วย
ค่ะ อ่ะขอบคุณมากค่ะ อาคารนู้นนะคะ
โอ้หมู่กูคือดีแท้วะ เฮ็ดจั่งใดกูสิดีคือหมู่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นักเรียนเรียนวิชาอะไรลูก
ภาษาไทยครับ
ไปเที่ยวแส ไปบ่
อยากไปอยู่ดิไปกับไผ่
ไปได้หลายคนเนาะมวนสิมวนเนาะอยากไป
ไปบิวหันยังมวนเนาะ
เอาคนที่รถยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นไงเรียนวิชาอะไรคะ
ภาษาอังกฤษครับ
อ๋อ งั้นหนูเข้าไปรอเรียนในห้องนะคะ
ค่ะ